อ๋อได้ตัวเลขแล้วจังไทย
สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พ้อกันที่บ้านพศอีกคือเก่าครับ หลังหวยออกครับเป็นจั่งใดน้อพี่น้อง เอฟ ซี เฮาโชคหมานนำพศโชคหมานนำเซียนเต้ยบ่ครับโชคหมานนำพ่อขจรบ่ครับตัวเลขแนวทางที่ผ่านมา เข้าเต็มๆนะครับ ของเซียนเต้ยก็สองเก้าตรงๆนะครับ สองเก้าตรงๆเซียน เซียนหลักสิบนะครับเซียนเต้ยเซียนหลักสิบบนล่างนะครับ เข้ามาสามงวดติดแล้วครับของเซียนเต้ยนะครับ ของพศกับสองงวดติด ของพ่อขจรเจ็ดงวดติดนะครับ ให้ไปฟังนำกันว่างวดนี้เซียนเต้ยเพิ่นสิมีแนวทางตัวใดฝากพี่น้อง เอฟ ซี เข้ามาฟังมาเบิ่งนำกันเข้ามาแล้วก็อย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับแล้วที่สำคัญก็เตรียมสมุดปากกาให้พร้อมครับ
เจ้าบอกจริงๆ
วาด
จวด
สวัสดีครับเซียนเต้ยสวัสดี
เอาสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ครับสวัสดี
ครับ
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 เซียน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คักแน่แต่ว่าสองเก้าเนี่ย
เซียนเต้ย
ครับผม
งวดวังหันเซียนเต้ยให้ตัวใดก็ หลักสิบ
ไอ้สองครับ
สองอย่างแน่
ไอ้สองเก้า สองศูนย์สองหนึ่ง
หลักใดนี่ สองหลักใด
สองนี่หลักสิบ
สองหลักสิบแสดงว่าเข่าเต็มเต็มตัวนี่
ครับ
ถือตัวเน้นความมาเสี้ยน
ตัวเน้นพร้อม
เน้นตัวไหนก็
เน้นสองเก้า
เซียน เป็นเลขฝันหรือเลขคำนวณหรือเลขนั่งเอา
เลขคำนวณครับ
บ่วันเลขนั่งสมาธิ
เข้ามาแล้วจักงวดเซียน
สามงวดครับ
เข้า
สาม
โอ้
มาแล้วสามงวด
งวดติดแล้วแม่นบ่
สามงวดแล้วตามหาว่าสันคือหาตัวยากแท้น้อเสี้ยนนี่เนาะ
แต่มันมาจะตรงตรง งวดนี้ล่ะ
งวดนี้ตรงหยากากซาก
ทุกงวดมันก็ถือแต่หลัก
อ๋อแต่ว่าหลักนี่เข้ามานี่สามงวดแล้ว
สามงวดแล้ว
แต่ว่าขึ้นบนแม่นบ่เซียน
อืม
แต่ว่าขึ้นบนปีใหม่มัน
แต่ว่ากระบวกโลด
ปีใหม่มันนี่มันขึ้นบนหมด
อืมเอาบวกเลยเด้อบัด
เอาบอกพี่น้องไปบนล่างเลย
บอกพี่น้องงวดนี้ได้ตัวใดเซียน
เซียนเซียนเฮ็ดมาโดนจักปีแล้วครับ
ก็ เฮ็ดมาโดนแล้วนะครับ มันก็มีเขาแหน่หลุดแหน่น่ะ
สูตรของเซียนเนี่ยมีแค่สามคู่สามหางบ่เซียน
แม่นครับ
เซียน
นี่ล่ะ
โอ้เซียนเต้ยสามหางจังซี่วะหายาก
เพราะว่าสูตรของแกบ่หลายเด้
อ่า
สามคู่สามหางเน้นๆเลยเน้นตัวหนึงเท่านั้น
แต่ว่าหลักหลักนี่บ่ผิดอืมหลักสิบนี่บ่
ครับ
ลักนี่แม่น
ผิด อืม
แต่ว่าจับคู่ถือบ่ถือเท่านั้น
แต่ว่าเราก็ต้องไปกลับทุกตัวเนาะ
สายลวดสายวิ่งนี่ ซื้อแล้วสั่ง ลาบกินล่อเลยมันบ่เซียน
คันมันบ้านสั่งกาแฟกินทานบ่เซียน
นี่ครับ
งวดนี้ว่าจังไดงวดนี้เฮ็ดได้ไป
งวด งวดนี้ได้แล้ว
โอ้ได้
ออกปุ๊บได้ปั๊บเลยตัวนี้
ออกปุ๊บได้ปั๊บเลยพี่น้องเอ้ย
ธรรมดาเนาะเจ้าเนาะ
เอาสิละมันจังค่อยบ่ว่าเอาของผู้อื่นมาออกเนาะเซียน
ซ้ำ
ครับ
ซ้ำเลขคณิตคิดในใจพุ่นล่ะเนาะเซียนเนาะ โอ้นี่จังทันใจ
เซียนเต้ยบ่ธรรมดาพี่น้อง เขาสองเก้าตรงตรง
มั่นใจว่าเซียนงวดวันที่สิบหกเนี่ย
ก็เต็มร้อยคือเก่านะครับแต่ละงวดนะ
โอ้
คือถ้าเขียนออกมาแล้วเต็มร้อยตลอดบ่เซียน
ครับ แล้วก็บ่มีเปลี่ยน
บ่เปลี่ยนบ่มีโค้งสุดท้ายเปลี่ยนตัวนั้นตัวนี้แม่นบ่
บ่ครับ
บ่เปลี่ยนบ่เพิ่ม
ให้ว่าย่างบ่มีโค้งเซียนนี่
บ่เปลี่ยนบ่เพิ่ม ครับ
ย่างตรงเป๊ะ
ถ้าวิ่งวิ่งตัวใดงวดสิมาสิบหก
งวดนี้
ครับ
หลักสิบนี่ <coughs> ได้สาม
หลักสิบสาม
หลักสิบ
สามหลักสิบ
หลักสิบ
หลักสิบสามครับ
แสดงว่าวิ่งสามแม่นบ่
ครับ
วิ่งสาม
วิ่งสามเพราะว่ามันมันมีตัวเดียวเลยของเพิ่น
นี่ละที่คนตามที่คนจ้อง
หรือ หรือเซียนสิให้เน้นไปหลักสิบขาวิ่ง วิ่งเป็นหลักก็มีแม่นบ่เซียน
ก็หลักสิบเลยนะครับคือสาม
เออบ่มีพลาด
ครับ
หลักสิบ
วิ่งหลักสิบเลย
ป๊าดจ่อให้ฮอดหลักสิบพี่น้อง
เจาะให้เลยพี่น้อง
อยู่หลักสิบอย่างเดียวบ่มีกลับ สามงวดเลยบ่มีกลับเนาะ
ถามงวดนะครับเขาตรงตรงมากเลย
แต่ว่าก็กลับไว้นั่นล่ะ
เซียนหลักสิบยังวะ
อืมเซียนหลักสิบ
เซียนหลักสิบ
อืม เซียนเต้ยเซียนหลักสิบ
สาม
สามหลักสิบ
สามนี่เฮ็ดจังไดก็มาบ่เซียน
แม่นครับ
ผูกไว้ก็บ่อยู่
บ่อยู่
ขาดโซมาคือเก่าป๊าดพี่น้องไปอยู่ไสมาเจ้าแหมฮะ
แม่น
เจ้าไปอยู่ไสมาคือคักคือแน่แท้ ตามหัวเจ้าพ่อบาดนี้พี่น้อง
ว้ายซ้ำใดซ้ำหนึ่ง
เซียนหลักสิบ
โอ
หาตัวบ่เจ้อเด้อเซียนเตยนี่
ย อ่ะ
แมน
จับคู่เด้เซียน
จับคู่ได้ สามห้า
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 โอ้
สามหก สามเจ็ด
สามห้าสามหกสามเจ็ด
สามห้า สามหก
เท่านี้บ่
สามเจ็ด
ครับผม
หน่อยๆเน้นๆพี่น้อง
งวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์เซียน
ครับ
สิบหกกุมภาพันธ์
สามคู่สามหาง
หกเก้าสามคู่สามหาง
มีตัวเน้นบ่เซียน
หลักสิบคือสาม
ตัวเน้น สามหกครับ
สามหกตัวเน้นเนาะ
เน้นสามหก
ตอนนี้สามหก
เน้นสามหก
เซียนเซียนขอถามเนี่ย ข้างคนเพิ่นว่าน่ะหกกับเก้ามันเป็นตัวเดียวกันว่าซั่นเป็นคือเพิ่น
สูตรเทียนเป็นบ่
เออ
บัว
บ่เปลี่ยนบ่
สูตรเทียนบ่เป็น
เอาบ่เอาบ่
บ่เปลี่ยนนะบ่เปลี่ยนเซียนบ่เปลี่ยน
เทียนบ่เป็นเด้อ
ตัวใดตัวนั่นบ่เซียน
ตัวใดตัวนั้น
เซียนเตยนี่เราก็บ่ธรรมดา เซียนสุ่ม
เอาเบอร์โทรว่าเซียน
บ่มีหัวโทรศัพท์
บ่
เอา งวดนี้แหละเขาเซียน
แค่สั้นสิว่าตามตัวยากบ่เนาะ
โอ้
วันนี้ละ เอฟ ซี มันถึกนำถ้าได้โทรศัพท์เฮา
เอาบ่แน่แล้ว
หาเพิ่นหลีโตนหาเพิ่นให้โทรศัพท์เซียนเต้ย
ครับ
วิ่งซับโอ้วิ่งสามหลักยังก่อนเซียน
เซียนหลักสิบ
สามหลักสิบครับ
แต่ว่าก็ไปกลับไว้รถเพื่อความชัวร์
ไปกลับด้วยนะคะ
เนี่ย
บนล่างไปเลย
เรียนความชั่ว
หาหายากอยู่ดิ
อ่าขึ้นหน่อย ขึ้นหน่อยขึ้นแขนจะบาทนี่
เนาะหน่อยๆตัวนึงแหม
หายากดิเซียน
ซ้ำ
ว้ายเพิ่นเคยถึงรางวัลมาแล้วเด้อ
เอาเซียนขอถามแหน่มีมีสุดสามตัวบ่ครับ
บัวครับ
บ่บ่หายสามตัว
ครับ
บ่เฮ็ดเล่นมาสามตัว
บัวครับ
หลักร้อยบ่มีแม่นบ่ครับ
บ่มีครับ
บ่มีหลักร้อย
เอาแต่หลักสิบ
มีแต่หลักสิบ
แต่หลักหน่วยเด้มั่นใจว่าหลักหน่วย
ก็หลักหน่วยส่วนมากมันสิบ่ตรงปานใดนะครับ
อืมมัน
หลักหน่วย
แต่ว่าหลักสิบนี่เป๊ะ
ก็เลย มันก็เลยไหลหาไหลหกไหลเจ็ด
ครับ
โอ้แต่ว่าหลักสิบนี่เฮ็ดจังไดก็มา
หลักสิบนี่คือว่าคันแม่นพลาดก็บ่พอเกินสองงวดนะครับ
ปีหนึ่ง
ครับ
ในปีหนึงบ่ปาดบ่หาดบ่เกินสองงวดนะพี่น้อง
เข้ามาแล้วจักงวดก่อเซียน
สามงวดครับ
ติดต่อกัน เข้ามาแล้วสามงวดขึ้นบนอย่างเดียวแม่นบ่
สามงวด
ครับ
เจ้าไปอยู่จังไหนมาจังไหนก่อนคือหัวก็เห็น
เป็นหลักสิบบน
อืม
เออเซียน เจ้าไปอยู่จังไหนมาจังไหนคือตามหัวโตหัวกระเพาะ
นอนอยู่หน้าพุ่นแหล้ว้
โอ
คนนอนหน้าตัวนี้
นอนหน้าเลี้ยงไก่วะ
เลี้ยงอยู่
เซียนเตยนอนหน้าเซียนเตยเซียนสามหางตัวนี้
เลี้ยงไก่ วะ
ตัวเลขอยู่ไสน้อให้เซียนจับให้แหน่เป็นหยังน้อได้ไป
จักหน่อยก่อน
โอ้ยอีกจักหน่อย
มีสามคู่สามหางวันนี้เนาะ
สามคู่สามหาง
ปาด
เก่งอยู่ดิ
ขอขอย้ำแน่เซียนมีตัวใดแน่ก่อนครับ
นี่สามห้าสามหกสามเจ็ด
ครับ
วิ่งตัวเดียวโคโล
ตัวเล่นเลยเสีย
เน้นสามหกครับ
หนึ่งสามหก
เน้นสามหก
สามห้าสามหกสามเจ็ด
สายวิ่งสายวิ่ง
วิ่งสาม
วิ่งสามมาจากเปอร์เซ็นต์เซียน
ก็เต็มร้อยคือเก่าล่ะครับ
บ่มาเป็นล้านบ่
บางบางอาจารย์เพิ่นคือว่า มาล้านเปอร์เซ็นต์คือว่า ผูกโซ่ไว้กับขาดคือวางสันพวงอาจารย์เพิ่นว่าว่า
นักอาจารย์
เซียนเต้ยเซียนหลักสิบ
หาลังเที่ยว
ปล่อยตองวดเลยพี่น้อง
ปวดแขนเลย
เอาเซียนแม่นบ่
อืมครับ
เอายกให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนะ
ยาวมือบัง
เอา
เออ
อืม
ปล่อยต่อไม่ต้องรอนาน
ปาด
ปล่อยต่อไม่รอนานวัยรุ่นใจร้อนพี่น้อง
คันซ่าเพิ่นสิว่าลอกเพิ่นเนาะเซียน
นี่แหละเซียนคำนวณแท้เพิ่นบ่ได้หามือ
บ่ได้รอรี่
ยาก
งวดที่ผ่านมาว่ามื้อนี้เข้าตัวได้ก่อเซียน
ปุ๊บได้ปั๊บ
วันที่หนึ่งกุมภา
มื้อนี้ <coughs> เขาสองหลักสิบเขาสองเก้าครับ
สองเก้าบ่ได้กลับตัวนี้
เขาสองเก้า
ส่วนมากสิบ่มีครับเลขเซียน
แม่นครับ
เพราะ ตายตัวอยู่แล้วคือหลักสิบ
ป้าดหาใส่บ่พอกันบาด
อืม
เซียนหลักสิบเนาะ
อืมเซียนหลักสิบ
แม่นเจ้าไปดีอยู่ใสติ
โดนโดนก็
ตามจนเจอ
โดนโดนก็ไอ้กลับเที่ยหนึงแม่นบ่เซียน
ครับ
แต่ว่าแนะนำบนล่างไปกลับด้วยเนาะเซียนเนาะ
แม่นไปกลับด้วยบนล่าง
แม่นก็
นี่หยังมันก็เกิดขึ้นได้เนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้เท่านี้เนาะ
เอาพี่น้องแคปไว้นะครับ นี่เซียนเตย
จื้อหน้าไว้
ตัวมักตัวชอบตัวได้เซียน
มักสามหกครับ
เซียนเตยเซียนเตยคนนอนหน้า
ของที่ไทยไปตามใจน้อนอนอยู่หน้าหัวเซียน
เบอร์โทรกับพวกนี้
เบอร์โทรกับบ่มี
เอา
ขึ้นบนอย่างเดียว
นะก็ตามนี้ละเนาะ
เอา
ครับ
ขอบคุณเซียนเตยหลายๆครับ
ครับขอบคุณเซียนเต้ยหลายๆครับขอบคุณ
ครับ
ครับขอบคุณ
ครับ
ครับ
ครับ เป็นแนวทางเด้อพี่น้องชอบจัดขัดผ่านครับ
ครับ